หาเงินมาได้แต่ก็ต้องจ่ายออกไป
แต่ก็ต้องมี
หาเงินไม่พอใช้จ่าย
อ่าคุณคนนี้ครับ
อืมค่ะ
เป็นยังไงครับ
อืม คนนี้เขามีกรรมในอดีตชาตินะคะ เขาจะมีกรรมเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของเงินวัดนะคะ
ดู
เขาเคยดูแลพระสงฆ์เคยดูแลเหมือนเคยเป็นกรรมการอะไรประมาณนี้มาก่อนนะคะ อาจารย์แนะนำว่าสิ่งที่ต้องทำคือเอาปัจจัยเนี่ย อธิษฐานจิตว่าเวรกรรมใดที่เคยทำมาทุกชาติทุกภพ ขอถวายปัจจัยนี้ให้แก่พุทธศาสนา คุณไม่ต้องทำเยอะก็ได้ค่ะ คุณหยอดไปทีบาทสองบาทยี่สิบบาทตามที่คุณสามารถหาไหวได้นะคะ หรือปัจจัยในในเดือนนี้ของข้าพเจ้าที่ได้มาจากทำอะไรก็แล้วแต่ ขอถวายแก่เป็นเพื่อเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาแก่พระพุทธศาสนาเพื่อชดใช้เวรกรรมที่ทำมา
อืม ช้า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 ๆครับช้าช้าๆอ่ะสมมติ
ค่ะ
ทำไม่ต้องใช้เงินเยอะแต่ทำบ่อยๆได้อ่ะยังไงครับ
อือฮึ ค่ะใช่ ก็นำปัจจัยนี้ค่ะ อธิษฐานจิตต่อหน้าพระประธานนะคะ อธิษฐานว่าข้าพเจ้าขอตัดขอถวายปัจจัยนี้ เพื่อเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา เพื่อตัดเวรตัดกรรม ชดใช้กรรมที่ข้าพเจ้าเคยกระทำมานะคะ ขอให้นับแต่บัดนี้ ข้าพเจ้าจงมีอยู่มีกินเงินทองไม่ขาดไม้ขาดมือด้วยเถิดเจ้าค่ะ หยอดตู้
สาธุอ๋อ
แล้วแล้วหยอดตู้ไหนมีต้องหลายตู้อ่ะตู้หนี้สงฆ์อะไร
ตู้ หนี้สงฆ์ได้
โอ้ขอบคุณที่ถาม
ค่าน้ำค่าไฟก็ได้ไถ่ชีวิตโคกระบือก็ได้
อืม
อะไรก็ได้ที่ถวายแต่พุทธบูชาได้หมดเลยค่ะพี่
อืม
อืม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 
อาจารย์